เบอร์3บัตรดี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 เบอร์2บัตรดีเบอร์1บัตรดีเบอร์2บัตรดีเบอร์2บัตรดีเบอร์1บัตรดีเบอร์3บัตรดีเบอร์2บัตรดีเบอร์3บัตรดีเบอร์2บัตรดีเบอร์3